เมื่อวันนั้น22ปีครับคู่ต่อกรยัง28แล้วครับปีแอร์
สับล่างก่อนครับปีแอร์ วันนี้ไม่กลัวหยกไทยครับ ต่อยลำตัว ไล่แขนล็อกแขนลองกำลังไปก่อนครับ
โอ้โหวางขวาครับลูกนี้ แม่แผ่นหลังนั้นอักขระเพียบครับทางด้านของปีแอร์ ไม่บูมบามครับยกทางด้านของหยกไทยครับค่อยๆเลือกครับ ไม่ประมาทนะครับรู้ว่าคู่ต่อสู้ก็ไม่ธรรมดานะครับ โอ้โหตั้งยัดเข้าไปครับเข่า
ยังกันโอ้ยหมัดขวาครับโอ้โห
โอ้ย
สวนตูมเดียว
แม่ สายหน้าเลยครับปีแอร์ เหมือนกับแม่โทษตัวเองอะไรประมาณนั้นไปเตะซ้ายนะครับ
โอ้โหนี่แหละครับพลาดแป๊บเดียวนี่ร่วงเลยครับ ต้องดูครับเก็บได้ไหมครับหยกไทย
ครับพยายามจะตั้งศอกโดนขวาอีกแล้วครับ โอ้โหใส่เลยครับหยกไทยอาครับงนเย็นงนเย็นไล่จากมุมสู่มุมจากมุมสู่มุมไปถึงหน้าบ้านตบด้วยซ้ายครับแทงขวาอีกทีหนึ่ง โอ้โห เปรี้ยไปเลยครับช็อตนี้
ดูครับยังโอนไปเอ็นมาครับหยกไทยตามเข้าไปโอ้โหไต่เข้าหน้าครับกรรมการธนาชัยต้องเบรกนับเลยครับเมาปัดนะครับตอนนี้
โอ้โห ยืนยังเป๋อยู่เลยนะครับ
โอ้ไหวไม่ไหวครับ โอ้โหเวลายังเหลือครับต่อยขวาทีหนึ่งก็ตามเข้าไปซ้ำครับกรรมการธนาชัยว่ายังไงครับ โอ้โหยืนแทบจะไม่ไหวเลยครับ เรียบร้อยครับ
แม่เบรกเลยครับธนาชัยจำนง ก็ ถูกต้องแล้วครับ โอ้โหโดนแต่ละดอกแม่หนักทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับหน้าตาชัดๆของหยกไทยสอยิ่งเจริญการช่างครับ จากจังหวัดพะเยานะครับครับไม่เป็นไรครับพี่หมออยู่ครับคุณหมอคณิตเจ้านาบครับ โอ้โหโดนแต่ละดอกแต่ละชุดนี่หนักๆยัง โอ้โห ขวาตรงแล้วตามชาร์จอีกทีนะครับวางด้วยแข้งครับ โอ้โหเนื้อเนื้อเลยครับโดน 4-5 เม็ดกระทุ้งด้วยเข่าอีกทีครับ
นี่ครับกรรมการต้องเข้ามาขวางครับแล้วก็ยุติการแข่งขัน นี่ครับโอ้โหบวกกำปั้นกันนี่กำปั้นของหยกไทยถึงก่อนครับ จากนั้นก็โอนไปเอ็นมา ดูแล้วกรรมการก็ยังให้โอกาสครับแต่ว่าโอ้โหไม่สามารถป้องกันตัวได้ครับ
โอ้โห ขวาตรงแล้วตามชาร์จอีกทีนะครับวางด้วยแข้งครับ โอ้โหเนื้อเนื้อเลยครับโดน 4-5 เม็ดกระทุ้งด้วยเข่าอีกทีครับ
นี่ครับกรรมการต้องเข้ามาขวางครับแล้วก็ยุติการแข่งขัน นี่ครับโอ้โหบวกกำปั้นกันนี่กำปั้นของหยกไทยถึงก่อนครับ จากนั้นก็โอนไปเอ็นมา ดูแล้วกรรมการก็ยังให้โอกาสครับแต่ว่าโอ้โหไม่สามารถป้องกันตัวได้ครับ